กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ก็วันนี้นะผมจะมา เล่น ฟอเรนติโน โรมครับ มาดูกันว่าจะโหดหรือเปล่านะครับ กับการปรับพลังแฝงมาใหม่นะครับ ก็ทำให้ ต้นเกมครับ เดือดๆเลยนะ ผมจะไปเวทป่าเขายับยับเลยนะครับ นี่นะครับ พอเราเริ่มเกมมาก็เป็นเลเวลสองเลยนะครับ แต่ว่า โทรศัพท์ผมน่าจะมีปัญหานะ มันเลื่อนไม่ค่อยไปนะครับ ไม่รู้ว่าจะลำได้ปะเนี่ย มันเดินหลุดๆนะ เหมือนว่า มือผมหนืดอะครับ เดินไม่ค่อยจะไป โอ้โห มันลำยังมั่วเลยเนี่ย แต่ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราขึ้นไปช่วย เรียมาก่อน น่าจะตายนะอย่างเงี้ย ห้าวจัดเลย เดี๋ยวผมจะไปเข้าเลสต่อเลยนะ มาพลิกโทรศัพท์ละ เล่นน่าจะง่ายกว่าเดิม แต่ว่ามันไม่ถนัดนะครับ เพราะว่ามันติดสายหูฟังนะ ถ้าพลิกข้างนะมันจะติดสายหูฟังลำยากหน่อย น่าจะตายนะมุราเนี่ยกลับมาพอดี สวยมวย เล่นได้ต่อเนี่ยเพื่อน นาตาย่ามา นาตาย่ามา หู หูเกือบตาย ทำเนี่ย อือหือ ฟอเรนโลม พลังแฝงมันจะไม่ใช่ตีสิบทีนะครับ เลือดเลยไม่เด้งนะ มันเลยต้องลำ มันต้องลำไม่โหดอะแล้วผมแบบลำไม่ค่อยโหดอะ ผมก็ พอเล่นได้นะ ฟอเรนอะแต่ว่าลำไม่ช่ำนะ อันนี้อยากลองเล่นดูนะครับ จะเฟียวหรือเปล่า ฟอเรนโลมผมแนะนำให้เล่นกับทีมนะ ถ้ามากดคนเดียวอย่าเล่นนะครับ เพราะว่า ตัวมันทำอะไรยากนะ ถ้าลำไม่ช่ำอะ โอ้โห โดนขาดอีก โอ้ flicker อีก รอดไปเถอะเพื่อน เนี่ยฟอเรนโลมันทำอะไรยากนะครับ นี่ผมจะเคลียร์ creep ได้ปะเนี่ย ถ้าเคลียร์ไม่ได้ป้อมแตกเลยเนี่ย โหแล้วมีวีล่าด้วย มีอันตีพอดี น่าจะตายนะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าเคลียร์คลิปได้อยู่ เช็ดเช็ดมือถือกัน หนืด ต้นเกมเละเทะใจเลย ไฮยาเตะโดนยอน solo queue เนี่ยโห ฮาเกิน น่าจะตายนะ ถ้าเอาฟืนเอาป้อมเนี่ย เอาแก๊กก็ได้นะ ย้อนไปเลย แก๊กไม่มี flicker โอ้โห รอดปะเนี่ย โห ไม่รอด ไม่รอด อย่างนี้ไม่รอด ตีธรรมดาไป อันนี้ผมไม่ได้เล่นฟอร์เรนมาประมาณเดือนสองเดือนเลยนะ อันนี้เห็นในแข่งไง เห็นในแข่งเขาเล่นฟอร์เรนโรมนะครับ เลยเล่นตามมั่งเลย เห็นปั๊บเข้ามาเล่นเลยเนี่ย ไม่ได้ลำนานแล้วด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวลำไปสักพักน่าจะเข้ามือนะ โอ้โห เก็บดอกยังไม่ทันเลย โห ตายปะเนี่ย โห ย้อนอีก โห รอดเว้ย โอ้ ไอ้เหี้ย โดนวิวเดลซานอีก โอ้ นึกว่ารอดแล้วเมื่อกี้เนี้ย อุตส่าห์กด กดล้างสวย ฟอร์เรนมันแพ้วีล่าจัดเลยอะ ซีซีมันเยอะจัดเลย โอ้โห โอ้โห ดูดิ ดูดิ โอ้โห ต้องกลับบ้านเลย เพิ่งมาเนี่ย โอ้โห เกิน ฝึกลำก่อน ลำกับคีปก่อน พอลำกับคีปได้แล้วค่อยไปลำกับคน โอ้โห ไม่ตายสักตัว อุ้ยมันกลับมาวะ โอ้โห มันลำไม่ตายสักตัวเลย ฮาเกิน ถ้าใครดูแล้วมันขัดใจนะครับ ต้องขออภัยด้วยนะ เพราะว่าผมไม่ค่อยได้จับฟอร์เรนนะครับ อันนี้เห็นในแข่งก็เลยมาเล่นตามเลยนะ จริงๆถนัดตีสิบทีมากกว่านะครับ รอดปะเนี่ย โอ้โห มุลาดมาอีก สวยเพื่อนแค่แค่นาที โอ้โห มีก่ออีก โอ้โห โดนดึงอีกเรียบร้อย แห้ง แห้งคู่เลยปะเนี่ย ผมไม่ได้ไป warm เลยนะ จริงๆต้องไป warm แบบห้องห้อง warm ก่อนนะ อันนี้ผมมาเล่นเลยอะ ถ้าคลิปนี้ได้ลง YouTube ก็แสดงว่าชนะนะครับ <laughs> มันจะชนะได้ปะเนี่ย อันนี้ผมตัดเลสเลยนะครับ มันร้อนไม่มีอะไรหรอก ตัดได้นะ ถ้าเราอยากตัดอะ กันเวทด้วย ถ้านาคอสมาเวทก็ตัดดีกว่า จังหวะนี้ไม่มีอะไรทำเลยไปบนดีกว่า โอ้โหไฮยาเตะ สวยเพื่อน โอ้แก๊กฟิกเกอร์อีกแล้ว จังหวะนี้ก็ไม่มีอะไรทำ เล่นกับแก๊กต่อ แก๊กเคลียร์คีปว่ะ เอาให้ตายแล้วเนี่ย สวยได้คิวแล้ว ไปดักวิลล่าดีกว่านะ รอวิลล่ากลับ ระหว่างรอวิลล่านะก็ ขอฝากไว้อย่างหนึ่งนะครับ ฝากกดติดตามช่อง YouTube ให้ผมหน่อยนะครับ ขอสัก ให้ถึงสักประมาณ เจ็ดร้อย แปดร้อย ซับก็ยังดีนะครับ ฝากกันกดหน่อยนะครับ มาละ มาละ โคตรงุนหงิดเลยว่ะโดนขัด เรียบร้อย โดนขัดแม่งโคตรงุนหงิดเลย รอนานไหม <laughs> ก็รอนานพอที่จะให้ คนดูกด Subscribe ให้อะ <laughs> กูกาแล้ว จริงๆถ้าเขารู้เขาไม่น่าเดินมาหรอกครับ ต้องเดินอ้อมนะเมื่อกี้นะ ได้ปะเพื่อน มันกลับไปแล้วอะ สวย เอาแก๊กต่อเลยเนี่ย <laughs> แก๊กเดินหลง ดูอะไรอะ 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 จริงๆลำงูงูปลาปลาก็พอได้นะ มันต้องลำโหดนะครับ <laughs> จังหวะนี้เพื่อนสวย พวกลำฟอเรนโหดคือพวกที่แบบ แบบยังไงอะ ส่วนมากผมเห็นฟอเรนลำมันโหดนะ ลำแบบแบกหนึ่งสามหนึ่งสี่อย่างนั้นอะ เหมือนเล่นไม่มีทีมอะ อันนี้ผมเน้นทีมไฟโหดนะ <laughs> ขอล้างแล้วเพื่อน เอ้าเอ้า โหเอเลนไม่ตายเลือดเหลือหน่อยเดียวเอง เกินไป เอาให้ตายเพื่อนเอาให้ตายโหตายปะนะ โห เรียบร้อย ได้อยู่นะ ไม่น่ารอดนะเร็วมาเนี่ย เรียบร้อยครับ ตัดเลสเหมือนเดิมนะ ฟอเรนมีเลสโคตรโกงเลย มันทำให้ศัตรูสโลว์อ่ะมันจะลำง่ายนะ อีกอย่างซานิสเขาไม่ได้มาเล่นล่างแล้วนะ เวทเวทไปเลยนะครับ ไม่รู้จะให้ใครนะไฮอาเตะกับเรือม้าก็ตาย โหรวยรวย รวยเกิน ทำอะไรจ๊ะโอ้โหโดนมังกรขัด โอ้โหโดนขัดอีก เฮ้ยโอ้โหเกือบตาย ผมแม่งโดนขัดว่ะ โดนขัดจนหงุดหงิดแล้วเนี่ย ถ้าจะเล่นฟอเรนโรมนะ ใช้พลังแฝงเดิมดีกว่าอีกผมว่านะ พลังแฝงนั้นมันแบบช่วงต้นเกมไง กดมากับทีมอย่างเงี้ย แต่ว่า ขอเล่นก่อน ไหวปะเนี่ย หูมันแรงจังวะ โอ้โหเอเลนเงินแปดพัน ผมโรมนี่ว่าลืมไป จะได้จบตอนไหนเนี่ย ทีมแยกไปตายอย่างเดียวเลย ย้อนห้าวเกิน เดี๋ยวเราตัดคลิปเล็กไปนะ สวย มูราดมันโกงนะ ถ้ามีสแต็กห้าวห้าวห้าวจิ้มไปทีหนึ่งดี จริงๆนะ ถ้าเมื่อกี้นะ ผมแบบมีฟอเรสทูธกับคีนะเผื่อมูราดล่วงอะ ทิมทีเดียวล่วงอะ ทำเป็นห้าว อ่าอ่าตายนะ ตายนะ บอกแค่นั้นแหละ ตายนะ โอ้โห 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 รับหมด รับหมด ขอตัวหนึ่งเถอะ โอ้โห มีก่ออีก โอ้โห โอ้โห <laughs> โลจัดเลยช็อตนี้ รอดได้ไงวะ โหดเกิน โหดเกิน เรามั่วก็โหดเหมือนกันนะเนี่ย บัฟค่า บัฟค่า อันนี้ผมไล่เฉยนะ <laughs> อันนี้ผมไล่เฉยนะ ไม่ได้กาค่า <laughs> มาได้ฟอเรสทูละ ขอจิ้มที ขอจิ้มที ชูบหลบไปหนึ่งสเต็ป ตีป้อมดีกว่า โอ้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  มันจะได้จบปะเนี่ย ขึ้นบาทโคตรยากเลย เอาเห็นกูอีก มันตึงอะไรวะเนี่ย โอ้โห เสียมังกรอีก ไฮยาเตะตายปะเนี่ย เล่นงานชนะวะเนี่ยเกมเนี่ย โอ้โห ทีมมัน damage ล้วนเลยอะ โอ้โห ไฮยาเตะตายอีก เอาดิ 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 เอ้า ไปไหนวะ <laughs> มุลาหาย เฮ้ย โอ้โห ไม่ทัน เล่นยากจังวะเกมเนี้ย ตานี้นะครับ ถ้าใครสังเกตนะ ผมพลิกโทรศัพท์ทั้งเกมเลย มันหนืดนะครับ พอพลิกมาก็เล่นไม่ได้นะ ติดสายหูฟัง <laughs> เฮ้ยมันตีมังกร มันตีมังกร ตีมังกรเหรอจ๊ะ โอ้ปลาดอกไม่โดนอีก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยปลาดอกไม่โดนอีก โถตาย เออ สวยได้ย้อนว่ะ เยส สวย หลบได้ หลบได้ เฮ้ย เอามังกรก่อน เอามังกรก่อน เตะมังกรก่อน เตะ เตะมึงตีมังกร เตะมึงตีมังกร โอ้โห โดนแกกลาดมังกร สุดยอด <laughs> โดนแกกลาดมังกร โห หมดคำจะพูด เฮ้ย รอกูด้วยดิ ต้องอยู่ในกล้อง ให้ต้องอยู่ในกล้อง ยืนแอคหล่อที่ตีป้อมไป จบเลยเพื่อน <laughs> ตึงเกิน ตึงเพราะเราเอาฟอเรนมาโลมนี่แหละ กดมาคนเดียวเอาฟอเรนมาโลม จะบ้าตาย ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมกันด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามลงคลิปบ่อยๆนะ ถ้าใครติดตามก็ ฝากไปติดตามเพจผมด้วยนะครับ ก็ ผมอัปเดตในเพจทุกวันนะครับ damage เยอะเกิน ฟอเรน damage เยอะสุดในทีมเลยปะเนี่ย <laughs> อย่าอย่าไปทำตามนะครับ เน้นเน้นเล่นกับทีมนะ